สวัสดีครับ พบกับรายการ ABM Channel ครับ อยู่กับผมเอ็กซ่าและใน Game Minecraft ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Server Smilekrub ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมก็ได้ อะไรอ่ะได้เล่นนานแล้วแหละ เล่นหลายปีแล้ว วันนี้ก็จะมา ดูว่าอะไรเป็นยังไง มีระบบยังไงมันก็มารีวิวนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่รู้อะไรมากหรอก นะ วิธีการเข้าก็มีเพียง ใช้ 50 True นะฮะเพื่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ นะฮะไปเราจะไปดู โอ้เราจะไปดูบ้านผม บ้านมันจะมีโหมดให้เลือกนะฮะก็คือมีเซิร์ฟเวอร์หลายเซิร์ฟเวอร์เลย อ่ะกดเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นี่ Survival ก็คือเอาชีวิตรอด Creative Command ตอนนี้ออฟไลน์อยู่ Start Server Skyblock ก็ยังไม่เปิดแล้วก็ Island นี่ผมก็ไปเล่นสักนิดนึงนี่ก็ Island นี่เป็น Snake เป็น Game นี่พวกนี้เป็น Game นะฮะ TNT Run Lava Jumping Quicksand Dragon Survival แล้วก็ Snake นะผมจะไป Survival อ๋ออยู่ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บ นี่บ้านผม เป็นไง หลังแค่นี้แหละหลังเล็กมาก ดู <laughs> น่ารักฟุ้งฟิ้ง หาพื้นที่ไม่เจอตอนแรกสร้างอยู่ตรงนี้ นี่สร้างอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้ผมว่ามันเล็กไปผมก็เลยมาสร้างตรงนี้ นี่ตรงนี้จะเปลี่ยนสีได้ครับ ดูดีๆนะฮะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแล้ว เปลี่ยนอีกเปลี่ยนเป็นสีฟ้า เปลี่ยนยัง เปลี่ยนแล้วนี่เป็นสีม่วง ดีมากเลยหินอันนี้ นะในกล่องก็มีของ เยอะแยะมากมาย เยอะมาก ตรงนี้ก็เป็น ทางไปฟาร์มวัดทำไมเปิดประตูไม่ได้ นี่ ฟาร์มผม น่าขี้เกียจเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง ทำไมเปิดประตูไม่ได้ เกิดอาการอะไรขึ้น เป็นที่เมาส์ผมหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็เป็น เขาเรียกอะไร Nether Wart Nether Wart วาด Nether Wart นะฮะ มืดไปรีบไปดีกว่า อ้าวเมาส์มีปัญหาตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นกับเมาส์ของข้า ทำไมคลิกไม่ค่อยได้ ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นนี้เตียงนอน นี่ก็เป็น furnace นี่เป็นนี่แร่ดูสิเจอ diamond ตั้ง8เม็ด สุดยอดมากเลย อ่ะมันไม่ถึง9แล้ว อ่ะเอาไว้อย่างงี้นี่ ก็มีหลายอย่าง นี่แค่บ้านผมนะฮะ ดู เยอะมากเลยฮะใครที่แบบว่า ก็มีหลายคนนะฮะแล้วก็มีอีกระบบหนึ่งฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือระบบ กันเกลียนนะฮะก็แค่สมมติว่าอันนี้เป็นของผมใช่ไหม นี่ถ้าสมมติว่า ข้าวอ่ะไปเดี๋ยวข้าวดีกว่าตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามีคนมาขโมยนะ นี่สมมติว่าข้าวผมปุ๊บนี่จะทุบเลยว่ามีใครอะไรบ้างนี่ destroy นี่มีคนมา ของใครไม่รู้อะไม่รู้ว่าของผมหรือเปล่า นี่อันนี้ก็สร้างน้ำอะไรนี่ที่ผมทำไว้ก็คือเป็นพวกนี้ นะฮะ ก็อย่างนี้ดีดีฮะแล้วกันแฮกได้ คลิกซ้ายเพื่อตรงนี้ใช่ไหมถ้าเราจะเอาตรงนี้ใช่ไหมเราจะบนบล็อกที่มันขึ้นมาเอาคลิกขวา มันก็จะเป็นว่านี่ melon block ผมก็ได้เป็นคน สร้างเป็นคนทำลาย คลิกขวาคลิกขวา ถ้าแบบว่าบล็อกด้านบนอ่ะมันอธิบายไงวะ ไม่รู้อ่ะก็อันนั้นนั่นแหละ นะฮะ ห้ามขโมย ไม่มีใครขโมยหรอก เราจะไปที่ แบบนะ S P W เอ้า S P W N spawn นี่ก็เป็น spawn นะฮะ กลับไปยังจุด spawn อีกหนึ่ง spawn นะฮะ นี่ก็จะมีหลายโลกเลย ผมอยู่ไหนไม่รู้ผมลืมแล้วผมทับ home อย่างเดียว ตอนนี้ก็มีถึง plan นะฮะ อันนี้ก็เล่นในเวอร์ชัน 1.8 ขึ้นไปนะฮะ ยังไงตรงนี้จำหน่าย bedrock สวัสดี warp zone นี่เป็น warp zone ผมจะไปตั้งแต่ spawn นี่อันนี้ก็เป็น spawn หลัก spawn ใหญ่ Welcome to Smilecraft server ทับ spawn to get back here ก็อ่านไม่ออกหรอกฮะ ไป นี่ก็เป็น Hi Minecraft 1.8 now is beta if your bug please report thank you ผมก็ยังเดินไม่ทั่วเหมือนกันนะ ในเนี่ยผมยังเดินไม่ทั่วเลย ผมก็แค่เดินไปจุด warp นี่อะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่ warp zone เป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้เราไม่สน ตรงก็เป็นสวนหย่อม เราไม่ยุ่ง จะไปทางนู้น สร้างได้อลังการมากเลยฮะ สวยมากเลย ปิด โอ้กระตุกกระตุกเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจากโหลด map โหลด map ทางออก free item warp zone ทางออกเราจะไป free item นะ ตอนนี้เราต้องการของฟรี หรือเปล่า Exit free item แล้วตรงนี้คืออะไร อ๋อ นี่เป็นโบสถ์นะฮะ อ๋อ สุดยอด สวยงาม เอาทางออกอยู่ตรงนี้ ไปวิ่งต่อไป โอ้ไม่ได้เอาอาหารมาด้วยไม่เป็นไร นี่ก็เป็น Herobrine Cave Silverfish in Darkness เป็น achievement นะฮะ นี่ free item อยู่ตรงนี้นั่นเอง ทารา มาเอาอะไรอะมาเอาคุกกี้ คุกกี้ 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 มาอีกอันหนึ่งก็จะมีของเต็มเลยนะฮะ นี่ดู ต้นไม้ ใบไม้ ข้าว ดอกไม้ ไป เราไปจุดต่อไป จุดต่อไป ต่อไป เซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีหลายระบบมากเลยนะฮะ ก็มีระบบทั้งระบบ achievement นะฮะ achievement เขียนไงวะ achievement อะ ชิ นี่ฮะ ก็สามารถเข้าไปดูที่ได้ที่นี่นะฮะ wiki smilecraft.net อาชีนะผมก็ถึงรองสุดท้ายแล้วมั้งไม่รู้อ่ะ เขาบอกให้ไปหาม้า ใช่ แต่ผมยังไม่หาเลยขี้เกียจหา อะไรเนี่ย นี่คือ shop นะฮะ เซิร์ฟเวอร์ shop ไหนอ่ะ นี่เหรอ shop อ๋อ นี่ฮะ เราสามารถมาซื้อของได้ที่นี่นะฮะ ตังก็ดูได้จากทับ MONEY มันนี่ ผมก็มีอยู่180 สมาย สามารถซื้อได้ ผมไม่ต้องการอ่ะ ไม่อยากซื้ออะไรเลย นะฮะ ซื้อของ เอ๊ะ sell to อ๋อ มีให้ขายของด้วย ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่า คืออะไร ไม่เข้าใจ อ๋อ นี่ขาย ถ้าเรามีของอะไรเราก็มาขายได้นะฮะ หรือเปล่า หรือเปล่า อ๋อ คลิกซ้ายเพื่อขาย คลิกขวาเพื่อซื้อ ตรงนี้ก็เป็นอะไร อยากบอกว่าผมยังสำรวจไม่ทั่ว จริง Buy Farm อุ้ย เพิ่งเคยเห็น ไอ้เราก็แบบว่าอยู่มานานแล้วนะ ผมจำได้ว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้ตั้งแต่ม.1 มั้ง หรือป.6 ไม่รู้ ตอนนี้ผมม.3 แล้วนะฮะ เค้ก เราไม่ซื้อ เราเก็บตังค์ไว้ดีกว่า เรามีแค่180 บาทเอง 180 สมาย อะไร Don't break pig อ้าว pig หาย หมูหายเฉย ซื้อ saddle 200 บาทอุแพง ตรงนี้เป็นอะไรฮะ จุดสุดท้าย มันคืออะไรสักอย่าง ไม่รู้เราไปแล้ว ไปเร็ว ต่อไปเราจะไปยังจุดไหน จุดไหนนี่ ต่อไปเป็น warp zone เดี๋ยวแวะ มันคืออะไร เราต้องขึ้นไปดู โอ้โห บันได บันไดซิกแซก ใช้พื้นที่โดยประหยัดมาก มาถึงละ มีเตียงให้นอน เปิดไม่ได้ เป็นอะไรสักอย่าง มีขึ้นไป ฮึบ แค่เนี้ย เพื่ออะไร ตายมามีเฮ ตายมามีเฮนะฮะ ลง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  ไป ต่อไปไปยัง warp zone online market Nether อู้อะไรอะ Enderman ใช่ไหม ใช่ จำได้เลยเนี่ย ดำดำสูงสูงไก่ สวัสดีไก่ Creeper Don't forget to read server rule ต้องอ๋อ เซิร์ฟเวอร์มีกฎด้วยนะฮะ กฎของเซิร์ฟเวอร์ก็มีเยอะเลยฮะ สามารถไปอ่านได้ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะฮะ ลิงก์ของเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วย เซิร์ฟเวอร์นี้แหละ นี่ก็กลับมาอย่างที่เดิมแล้วนะฮะ ทางนู้นคืออะไร ใครรู้บ้าง มันคืออะไรสักอย่าง Close มันคืออะไรอะไปไม่ได้ด้วย ผมก็ไม่เคยสำรวจมาเท่าไหร่ อ้าว หิวเร็วจัง โอ้โห เดินช้าเลยทีเดียว ไปเร็วๆเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย หิวแล้ว ไม่ได้พกอาหารมานะฮะ วันนี้ไม่ได้พกมา นี่ก็จะเป็นที่ต่างๆ ผมจะไป spawn ก่อน spawn zone กด shift เพื่อ teleport กด shift แล้วเนี่ย ก็จะมาที่นี่ แล้วเราก็จะกลับบ้าน เพื่อไปเอา ทำไมเราไม่ปลูกแครอท ใช่ ทำไมเราไม่ปลูกแครอท นี่เราปลูกละ ไม่ปลูกแครอทเลย เราต้องปลูกแครอท ไป เอาของกิน ขอเป็นขนมปังแล้วกันพอดีข้าวมีเยอะ อ๋อ ไอ้นี่มันให้เก็บ ไอ้นี่มันให้เก็บ Hatting Tray ก็คือ ให้เก็บฟาง ไอ้ที่ผม achievement ที่ผมบอก ให้เก็บอะไรนะ ให้เก็บฟางข้าวให้ครบ 64 อัน ใช่ใช่ใช่ เนี่ย ที่มันอัดบอกเนี่ย ให้ครบ ผมได้แค่ 28 อัน ก็รอต่อไป ตอนนี้ขอกินก่อน FPAWN มาแล้วกลับมายังสปาที่เดิม เราจะมาดูว่าไปทางไหนบ้าง West Enchantment อะไรเนี่ย North Information อะไรเนี่ย ไทยแฟง ธงชาติไทย นี่อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก Trading Zone โอ้โห frame rate frame rate frame rate ตก เราจะไปทางนี้นะ ไป Enchant ใช่ไหม แมว โอ้ย เสียงแมว แมวมาจากไหน นี่ต้องเข้าห้อง Enchant แบบเต็มเต็ม Extra Enchant น่า อ่ะ เราไม่มีของ Enchant สักหน่อย เราจะมาทำไม ตรงนี้เป็นโซน Enchant นะ Enchant Enchant เราจะเดินต่อไป ว่ามีอะไรอยู่ทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Go far from here 500 บล็อก ไปจากที่นี่ 500 บล็อก โอ้โห ไกลเกิน ไม่ไปฮะ เรากลับที่เดิม คนก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ก็เยอะอยู่นะฮะ ร้อยกว่าคนอะ สุดยอดฮะ เซิร์ฟนี้มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยฮะ มีทั้งให้ Survival Creative ก็มี แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปที่ Creative ผมเคยไปแต่ผมไม่ได้ไปสร้างอะไร ไปทาง Information ประชาสัมพันธ์ พันพัน มันคืออะไร มันก็ไม่มีอะไรอยู่ดีอ่ะ อุ้ยน่ารัก อุ้ย จิบิจิบิน่ารักดี ไปเรากลับอันนี้ทางอะไรทางนอสใช่ไหม ใช่ไหมทางอะไรวะไม่รู้อะ ไป ต่อไป เป็น ทาง อะไรเนี่ย ต่อไปเป็นทาง Earth ใช่ไหมอ่านว่าอะไร East East นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ธงชาติไทยนะฮะทุก6 โมงเย็น ใช่ไหม6 โมงเย็นของ <coughs> ขอโทษครับ6 โมงเย็นของทุกวันนะฮะเป็นในเวลาจริง ก็สามารถ มาที่นี่ได้เพื่อเคารพธงชาติฮะ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยไม่รู้8 โมงเช้ามีไหมผมตื่นไม่ทัน นั่นแหละประเด็น Let's swim 55 just kidding จุดจุดจุด ต่อไปไปทางสีเขียวเขียว สีเขียว สีเขียวนี่เป็นทางอะไรนะลืม ไม่ได้อ่านด้วย ทางเทรดทาง การค้าขาย go up ขบอยขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปแล้วเจออะไร ชึบ what enter ให้ลงไปข้างล่าง ถือดื้อถือดื้อ แล้วยังไง อ๋อแบบว่าเวลาเทรดอย่างเงี้ย อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เพิ่งเข้าใจเมื่อกี้ <laughs> แล้วก็สำรวจครบแล้วต่อไปเราจะไป HUB ไปกับสปาใหญ่ โอ้ย โอ้ What ทำไมเป็น skin พี่ฟิลิโค What What งงแป๊บ อันนี้เป็นทาง นี่เป็นทาง เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าก่อน นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะฮะก็ทางที่เราไปเมื่อกี้ เราไปทางนี้ มินิ Game ก็จะมี Quicksand มี Block Hunt นี่ฮะที่เปิดอยู่ก็มีนี่เลย ก็ที่ผมแนะนำไปตอนแรกนั่นแหละฮะ ตรงนี้ไม่มีคนเล่นเลย ช่วงไม้ใหม่นี้โหคนล้นอ่ะ แย่งกันเล่นอ่ะ เดี๋ยวนี้เหรอ เงียบ เงียบกริบเลย สงสัยนี่อยากเล่น Block Hunt ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ Duck Hunt Block Hunt อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ Block Hunt อยากเล่น อ้าว ลองกด connecting please wait for กดผิด กดผิด ไม่เป็นไร ต่อไปทางนู้นทางนี้นะฮะ ก็เป็นยังเป็น เป็นสงคราม เป็น Game อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมกลับหัว เงา ก็ในอนาคตก็คงจะมีมานะฮะ ตอนนี้ก็มีแค่นี้ ก็เล่นไปก่อน นี่ก็เป็นนี่เลย Tickle Survival อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรนะ Private ส่วนนี้ก็เป็นเซิร์ฟของพี่ Tickle นะฮะ Starbody Creative Command นี่ฮะ Creative What หมายความว่ายังไง คลิปคืออะไรไม่เข้าใจ อ๋อ ถ่ายคลิปอยู่ ใช่ไหม พี่เทคเกอร์ถ่ายคลิปอยู่เหรอ ไม่รู้ I don't know นี่ครับ Island ตัวหลักเลย ตัวนี้ก็มีคนกำลังเล่นเยอะเลยนะฮะ นี่แบบของตก นี่เป็นสกายบอก ของตกของไม่ตกนะฮะ เอ้ย ของตกกับของไม่ตก ผมจะไปของไม่ตก ตื้อดึงตื้อดึง เราจะไปดูทางนี้นะ มันก็จะมี ตอนแรกผมเข้ามาผมก็งง อะไรก็มาลองอ่านดูว่าเล่นอะไรยังไงก็ เดี๋ยวก็เข้าใจเองนั่นแหละฮะ สนุกนะฮะ สนุกผมก็ reset เกาะไปหลายรอบแล้วเนื่องจาก fail <laughs> fail มาหันเลย ไปเราจะไปวิธีไปนะก็ทับ is ทารา อ้าวฝนตก อ้าว วัวไม่เป็นไรใช่ไหม บางคนก็คงจะรู้แล้วนะฮะว่าวิธีเล่นเป็นยังไงบ้าง ก็หลายคนก็คงดูคลิปดูจากคลิปพี่แท็กเกอร์แล้ว อุ้ยเอ้ยเดี๋ยว มันเป็นน้ำกรดนะฮะ น้ำกรด น้ำกรด เราต้องมาวางไว้ ปึ๊บ ปั๊บ โอเค เราจะได้ไม่ต้องโดนฝนนะ เราก็ไม่ได้ต่อทางไว้นะ เพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวเอง ผมเพิ่งมาเล่นนะฮะ เนื่องจากห่างหายไปนาน ห่างหายจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไปนาน นานมาก ทำไมไม่กินให้ผมอ่ะ ตื้อดื้อโอ้โห เห็ดเพียบเบย เห็ด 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 เก็บเห็ด นอมีเห็ดเพียบเลย ตัดไม่ตัดต้นไม้ดีกว่าตัดแล้วเดี๋ยว <laughs> ฝนหล่นใส่หัวนี่ เรียบร้อย โอ้ เดี๋ยวทำกล่องเพิ่มอีกกล่องหนึ่งก่อนนะฮะ เสียงคีย์บอร์ดผมอาจจะดัง ดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก มันจะดังแบบ อะไรประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เนื่องจากมันหนวกหู น่ารำคาญมาก นี่ก็นี่เป็นวัวเรา วัวของเรา ฮึบ อย่า กลัวของตก ผมต้องขังไว้นะ เผื่อมันเดินตกน้ำ ถ้าเดินตกน้ำนี่แบบ <gasps> ร้องไห้หนักมาก นี่ฮะ ก็มีแค่นี้ นี่ก็เป็นป้าย welcome welcome เราสามารถไปกับคนอื่นได้นะฮะ ก็คือแค่ทับ is ก็ชื่อคนอื่น ใช่ไหม ใช่เหรอ ใช่ไหม ลืมแล้ว ลืม ใส่ชื่อผู้เล่นหรือเปล่า นี่ฮะ ก็จะมีหลายอย่างเลย is ISO report ไปที่อันเขาเรียกอะไรนะ บ้านของเรา อันนี้ reset set home level player top ก็คือสามารถดูได้ว่าใครที่อยู่ top top แล้วก็ ไป top top ทับ is top เราจะดู ปุ๊บมีใครที่ได้ที่หนึ่งโอ้โห เวลเกาะ 3,000 สุดยอด น่าดูเลเวลเกาะผม ทับ is L E V E L จะบอกว่าเลเวล 4 โอ้โห เลเวล 1,000 อะไรจะสุดยอดขนาดนั้น นะ แล้วไปบ้านคนอื่นยังไงลืมแล้ว ลืมเฉย นี่ไงทับ warp ทับ is W A R P ทับ warp player ก็หา player นะฮะ นี่เราก็ดูได้เยอะเลย คนเยอะมาก เราจะสุ่มไปนะฮะ เราจะกดไปสัก10ที เราก็สุ่มไปสัก 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 ปึ๊บ งอ Home room welcome โอ้โห มีแต่ของขายทั้งนั้น ดูเงินผม ดูเงินยังไงอะ ดูนี้ใช่ไหม นี่มี40 ดอลลาร์ ดูเกาะเขาสิ สุดยอด สวัสดี อะไรเบนโตะ โอ้โห เกาะเขานี่สุดยอด อือหืออือหือ ตรงนี้ก็เป็นที่ enchant enchant เปิดกล่องไม่ได้ อยู่ใน protect ก็ไม่สามารถเกรียนเขาได้นะฮะ โอ้โอ้ ดูสิเขามี Nether wart แล้วสวยงามมาก เดี๋ยวขอเข้าบ้านก่อน เอาเข้าบ้านไม่ได้ ชิปชิปชิปแล้ว ชิปแล้ว สวัสดี skeleton ตีไม่ได้ด้วย What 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 โอ้ดูฟาร์มแกะสีสวยงาม เอ๊ะ ตายเฉยเลย สงสัยยังจะไปเยี่ยมบ้านยังไม่ดีเท่าไหร่ ไปดูที่พี่เทคเกอร์ ทับ ISWARP warp T tab เทคเกอร์เป็นไง อยู่ไหนเนี่ย ได้เปิดไหมเลย รู้สึกว่าจะไม่ได้เปิดนะฮะ ไม่เปิดเราก็ไม่ไป ไปทับ ทับ spawn แล้วก็ทับ HUB ฮับ ฮับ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  นี่เราจะไปเล่น Game ไหมมินิ Game สักหน่อยไหม มันไม่มีคนเล่นเลยอ่ะ เนี่ยมีแค่คนเดียวมันต้องหลายคนไม่ใช่เหรอ TNT Run มันต้อง4คน มันต้อง4คนขึ้นไป นี่มีแค่2คนเอง สวัสดี สวีดัตคุณอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก โตโต้ เราจะไปโดดเล่นฮะ ในมินิ Game ก็จะมีอะไรให้โดดเล่น โดด ผมยังโดดไปไม่ถึง มันโดดยากมาก เป็นมินิ Game ในมินิ Game นะ พกอะไรเนี่ย พก พาร์เกอร์ทู อะไรอ่านไม่ออกเหมือนกัน เล่นยากมาก ผมมีตกหลายรอบมาก ดูสิ ตรงเนี้ย ผมไม่ผ่านตรงเนี้ย อ้ายทำไมไม่โดด ดูสิมันมีเกาะอยู่ตรงนั้นนะอยากไปมากเลย แต่ไปไม่ได้ เสียใจจังเลย เสียจุย เสียจุย ไปไม่เล่นก็ได้ เอ้า ทับ SPAWN สปาก็พิมพ์ไม่ถูก เอาไปสปาไม่ได้เหรอ มันมีปุ่มให้กลับนี่หว่า เราก็เนาะ มา ก็ครบแล้วแหละ ก็มีแค่นี้ มีแค่นี้ ก็มีแค่นี้ ก็มีแค่นี้ อันโอลี่แปลว่าอะไร Warp Zone มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเวลาพิมพ์ข้อความนะฮะ มันก็จะแบบว่า รู้กันทั้งเซิร์ฟเวอร์เลย นี่ก็ซื้อของได้ ซื้อ firework อะไรเนี่ย VIP 24 ชั่วโมง Creative 1 pot อ๋อ มันให้ซื้อ Creative ด้วย SP นี่น่าจะเป็น ทับ ไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้เนี่ย ผมมี 300 บาท ได้จากการเล่นมินิ Game มั้ง ไม่รู้ ลืมแล้ว ไม่เล่นนาน โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวและหัวลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมไปเข้าเล่นกันได้นะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย